สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek 5.0 ครับวันนี้จะมาชวนคุยผ่านมุมมองรายการนะครับเกี่ยวกับเรื่องของภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับ ข่าวเมื่อ 2-3 วันก่อนนะครับจีนนะครับนะมีการซ้อมรบนะแถบทะเลจีนใต้จริงๆก็ไม่เชิงทะเลจีนใต้ทีเดียวนะครับผมพูดว่าตั้งแต่ชายฝั่งนะของจีนนะครับทางด้านตะวันออกนะครับทางตอนเหนือนะครับของทะเลจีนไล่มาตอนกลางแล้วก็มาถึงทะเลจีนใต้ผมมองว่าจีนเนี่ยนะครับซ้อมรบนะในตลอดแนวนี้นะครับเพราะอะไรครับเพราะว่าสถานการณ์ตึงเครียดนะครับในไต้หวันนะซึ่งผมเคยทำคลิปหนึ่งได้อธิบายปรากฏการณ์ไปแล้วว่าหลังจากที่จีนนะครับนะออกกฎหมายความมั่นคงแล้วก็ทำการนะครับรวมนะครับรวบรวมแล้วกันนะใช้คำว่ารวบรวมนะครับฮ่องกงเข้ามาภายใต้กฎหมายความมั่นคงจีนก็มองต่อไปนะครับถึงไต้หวันนะครับว่าจีนเนี่ยนะจะรวบรวมไต้หวันเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของจีนภายในคราวเดียวกันหรือไม่นะครับซึ่งผมเชื่อว่าจีนมองดูอยู่นะครับแต่จีนดูจังหวะเวลาอยู่นะครับนั่นคือเหตุผลว่าทำไมจีนช่วงนี้ซ้อมรบในทะเลจีนใต้ถี่และบ่อยมากนะครับจริงๆไม่ใช่เฉพาะทะเลจีนใต้แถบทะเลจีนทั้งหมดนะครับตั้งแต่ภาคเหนือกลางใต้ลงมาเลยนะครับ ก็เรียกว่าซ้อมรบกันนะเป็นประจำเลยแหละนะเราจะมองว่านับจากนี้ไปอ่ะเป็นกิจวัตรประจำวันเลยนะที่จีนจะส่งทหารมาในตลอดแนวทะเลจีนนะครับ แล้วก็เมื่อ 1-2 วันนี้นะครับก็มีข่าวล่าสุดว่าจีนนะครับได้ยิงขีปนาวุธนะครับจากภาคพื้นดินนะครับจากแผ่นดินใหญ่แล้วล่ะ นะเข้ามาจาก2จุดนะครับในแผ่นดินใหญ่เข้ามาในแถบทะเลจีนใต้นะครับนะเป็นขีปนาวุธนะครับที่ใช้ต่อต้านนะครับเรือบรรทุกเครื่องบินนะหรือเรือรบต่างๆนะครับเป็น ขีปนาวุธที่ใช้พิฆาตเรือบรรทุกเครื่องบินขนาดใหญ่เลยนะครับนะทำไมจีนถึงฝึกยิงขีปนาวุธนะจากแผ่นดินใหญ่สู่ตำแหน่งยุทธศาสตร์ในทะเลจีนใต้นะครับ ก็มีนักนะประเมินสถานการณ์นะครับเกี่ยวเรื่องของทางการทหารนะภูมิรัฐศาสตร์โลกก็มองว่าเกิดจากนะก่อนหน้านี้นะครับมีเครื่องบินสอดแนมนะครับของสหรัฐนะบินเข้าเขตนะยุทธศาสตร์นะในทะเลจีนใต้นะครับไม่ทราบว่าไปสอดแนมการฝึกซ้อมรบของทหารจีนหรือเปล่านะซึ่งช่วงนี้ผมมองว่าทีบ่อย แต่ผมก็มองว่านับจากนี้ไปนะครับไปถึงปีหน้านะครับจีนจะซ้อมรบทุกอาทิตย์นะทุกเดือนนะครับคือทีบ่อยหรือจะบอกว่าจีนอาจจะส่งทหารนะครับทหารเรือนะครับทหารบกอาวุธยุทโธปกรณ์เนี่ยนะครอบคลุมน่านน้ำแถบทะเลจีนทั้งหมดนะครับจากเหนือกลางใต้มาทั้งหมดเลยแล้วก็มีกำลังสำรองนะครับขีปนาวุธจากภาคพื้นดินนะครับนะซึ่งคงเป็นการนำวิถีนะด้วยดาวเทียมพร้อมจะเข้าจู่โจมนะครับนะบรรดากองเรือรบนะขนาดใหญ่ของต่างชาตินะครับไม่ว่าเป็นฝ่ายไหนแล้วครับนะที่เข้ามาป้วนเปี้ยนแถวนี้แล้วจีนก็ประกาศนะครับขู่นะว่าเป็นเขตห้ามบินนะเพราะฉะนั้นการยิงขีปนาวุธของจีนครั้งนี้เป็นการยิงเตือน เป็นการยิงว่าจีนมีขีดความสามารถมีศักยภาพนะครับที่จะจมเรือนะครับขนาดใหญ่นะครับของผู้ที่จะเข้ามาป้วนเปี้ยนในแถบทะเลจีนใต้นะครับก็เรียกว่าเป็นการยิงเตือนแล้วกันนะบางท่านก็บอกว่าเป็นการเตือนทางสหรัฐนะครับเป็นการเตือนทางตะวันตกหรือเปล่านะแน่นอนนะครับเรื่องนี้นี่ก็เป็นเรื่องที่พูดถึงกันนะเป็นวงกว้างนะครับในอาทิตย์ที่ผ่านมานะ เพราะฉะนั้นการที่จีนตัดสินใจซ้อมรบในทะเลจีนใต้ถี่บ่อยอันนี้ค่อนข้างชัดเจนนะผมมองว่าจีนก็พอทราบแหละนะว่า ในอนาคตนะครับการที่จีนจะขึ้นมาเป็นมหาอำนาจนะครับเบอร์หนึ่งของโลกนะครับว่าขณะนี้นะสถานะทางเศรษฐกิจของจีนเนี่ยซึ่งเป็นเบอร์2นะครับในทศวรรษที่แล้วนะกำลังตีคู่มากับทางสหรัฐนะครับ ก็มีสิทธิ์ที่จะแซงนะและจีนก็พบว่านะครับนะการที่จะขึ้นมาโดยปราศจากนะครับกองกำลังทางการทหารนะปราศจากอำนาจทางการทหารเนี่ยคงจะยากนะครับคงจะลำบากนะครับเพราะว่าย้อนดูประวัติศาสตร์จะเป็นเช่นนั้นทุกครั้งที่มีการเปลี่ยนผ่านนะครับจากอำนาจใหม่ไปอำนาจเก่าเนี่ยส่วนมากแล้วต้อง ปะทะฝีมือกันนะประลองกำลังกันทางการทหารเหมือนเมื่อจีนมองเห็นอย่างนี้เนี่ยจีนก็เร่งนะสร้างนะกองทัพเพื่อจะปกป้องผลประโยชน์ตนเองนะครับไม่ว่าจะเป็นทหารบกนะเรืออากาศนะครับโดยเฉพาะแถบชายฝั่งนะในทะเลจีนนะครับทางตะวันออกนะเพราะฉะนั้นผมจึงมองว่าจีนเนี่ยนะครับขณะนี้มองอยู่นะและจีนก็พร้อมในระดับหนึ่งนะครับแต่ว่าเมื่อไหร่แค่นั้นเองนะเราจะบอกว่าเสียงแตรเป่าขึ้นเมื่อไหร่นั่นเองนะครับที่จะมีโอกาสที่ปะทะนะครับกันระหว่าง2มหาอำนาจแต่ตัวนี้ผมยังให้นะครับการประเมินอยู่นะเท่าที่นะขณะนี้นะยังอยู่ที่ 40% นะครับของการเผชิญหน้ากันนะครับของสงครามร้อนนะระหว่างมหาอำนาจจีนสหรัฐนะเพราะว่า เป็นการยิงเตือนเป็นการยิงขู่ นะครับแต่ยังไม่มีการปะทะกันจริงๆนะถ้าเมื่อไหร่ก็ตามมีการปะทะกันนะแม้แต่เล็กน้อยนะครับ มีโอกาสที่ลุกลามอยู่เหมือนกัน และฉวยจังหวะนั่นแหละครับนะที่จีนจะสามารถควบรวมนะครับนะเป็นจีนเดียวนะผมถึงมองว่าถ้าครั้งนี้เนี่ยเกิดการควบรวมไต้หวันเข้ากับจีนเนี่ยมันจะเป็นเรื่องใหญ่นะคราวนี้เป็นเรื่องใหญ่จริงๆเพราะว่ามันมีเหตุหลายอย่างนะที่ส่อไปนะที่จะอุดมนะที่จะนำไปสู่การเผชิญหน้ากันทางการทหารเหมือนกันนะโดยเฉพาะปัญหาเรื่องเศรษฐกิจปากท้องความชุลมุนวุ่นวายนะทางด้านการเมืองสังคมทั่วโลกนะเราจะเห็นความวุ่นวายนะความขัดแย้งความโกลาหลนะครับทั่วโลกเลยนะอย่างดูในสหรัฐเนี่ยอาทิตย์ที่ผ่านมาก็เหมือนกันนะก็มีการที่ตำรวจนะครับใช้ความรุนแรงอยู่แล้วนะไปยิง จากทางด้านหลังนะครับของชายผิวสีนะชายผิวดำผู้หนึ่ง นะครับตั้ง7นัดเลยอ่ะนะกลายเป็นว่าตอนนี้ก็มีเรื่องวุ่นวายนะครับผู้คนก็มาประท้วงกันนะครับซ้ำเติมกรณีของจอร์จฟลอยด์นะครับชายผิวสีนี่ผม ไม่แน่ใจนะจำชื่อไม่ได้นะครับเขาชื่ออะไรนะแต่ว่าถูกยิงจากข้างหลังนะครับเมื่อดูจากคลิปวิดีโอก็จะมองเห็นว่าเอ๊ะเขาไม่ได้ขัดขืนไม่ได้ต่อสู้นะไม่ได้มีอาวุธทำไมถึงถูกทำร้ายนะครับแต่แหล่งข่าวก็ไม่ได้บอกมาว่าเหตุผลที่ตำรวจยิงใส่ชายผิวดำพวกนี้เป็นเพราะอะไรแต่ว่าทำให้ชาวเมืองนะครับที่ไม่พอใจนะครับออกมาเดินขบวนประท้วงมากมายจน ทางรัฐเนี่ยต้องประกาศเคอร์ฟิวแล้วก็ส่งนะครับเขาเรียกว่าเจ้าหน้าที่นะจากส่วนกลางเข้าไปดูแลนะความสงบเรียบร้อยนะครับเพราะฉะนั้นเราเห็นว่าความวุ่นวายอย่างเงี้ยนะครับดูเหมือนไม่น่าเชื่อ แต่มันเกิดขึ้นได้เพราะความตึงเครียดนะความตึงเครียดทางเศรษฐกิจการเงินนะความตึงเครียดทางสังคมที่มันก่อเกิดขึ้น จากความที่ผู้คนรู้สึก จิตใจไม่สงบนะรู้สึกมัน เขาเรียกมีความเครียดอยู่ในจิตใจนะครับเพราะฉะนั้นมันมีอะไรขึ้นมานิดนึงเนี่ยนะผู้คนก็พร้อมที่ออกมานะครับเกิดความวุ่นวายในสังคมเกิดความไม่สงบเรียบร้อยในสังคมนะฮะเพราะฉะนั้นจึงบอกว่านะครับทุกท่านเนี่ยนะอย่าประมาทแล้วกันนะท่านต้องมองด้วยว่าประวัติศาสตร์มันเคยบอกอะไรเราว่าท่ามกลางวิกฤตนะครับซ้อนวิกฤตซ้อนวิกฤตเนี่ยประวัติศาสตร์บอกว่าวิกฤตเศรษฐกิจการเงินปากท้องเนี่ยมันจะมาก่อนต่อมามันจะเกิดความตึงเครียดนะครับความไม่สงบเรียบร้อยนะครับความวุ่นวายในสังคมนะต่อมาก็อาจจะเกิดนะเรื่องของกระแสชาตินิยมนะครับแล้วก็เกิดความขัดแย้งนะระหว่างประเทศระหว่างรัฐต่อรัฐนะครับซึ่งหลายครั้งมันก็จะจบลงโดยนะสงครามร้อนหรือสงครามที่มีทหารเข้ามาเกี่ยวข้องอาวุธยุทโธปกรณ์เข้ามาเกี่ยวข้องนะอย่างที่เคยเกิดขึ้นแล้วนะในสงครามโลกครั้งที่1สงครามโลกครั้งที่2นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อทุกท่าน ดูข้อมูลข่าวสารเนี่ยทุกท่านอย่าไปประมาทนะครับบอกว่ามันเกิดขึ้นไม่ได้เพราะผมดูการเตรียมการของจีนและจีนเป็นการประกาศว่าถ้าเข้ามานี่ฉันเอาแน่นะเพราะฉะนั้นเข้ามานี่ฉันเอาแน่เพราะฉันยิงขีปนาวุธนะครับนะถึง2จุดเข้าสู่บริเวณทะเลจีนใต้นะครับแล้วก็มีการซ้อมรบของทหารจีนตลอดเลยนะเมื่อเดือนที่แล้วเพิ่งซ้อมอันนี้ก็ซ้อมอีกแล้วผมดูว่าน่าจะซ้อมกันทุกเดือนเลยนะต่อไปคงจะส่งทหารจีนนะครับทั้งทหารบกทหารเรือทหารอากาศเนี่ยนะมาครอบคลุมน่านน้ำทะเล นะจีนนะตั้งแต่ออกนะลงมาถึงทะเล จีนใต้นะครับนะคงเป็นการครอบคลุมเต็มพื้นที่นะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเกิด ทหารหรือว่ากองเรือรบของต่างชาติเข้ามานะครับผมก็เชื่อว่า จีนนะครับประกาศว่าถ้าเข้ามานะจะเปิดศึกกับจีนเนี่ยจีนก็พร้อมนะครับซึ่งเรื่องนี้ก็อาจจะนำไปสู่นะความวิตกกังวลนะครับของคนทั่วโลกและจะเป็นผลบวกต่อราคาทองคำด้วยนะถ้าสถานการณ์ทางภูมิรัฐศาสตร์โลกเป็นเช่นนี้เนี่ยมันจะเป็นผลบวกต่อราคาทองคำเพราะว่าผู้คนจะเกิดความเครียดวิตกกังวลถึงอนาคต เครียดวิตกกังวลถึงสภาวะเศรษฐกิจที่ถดถอยอยู่แล้ว รวมถึงเรื่องของการศึกสงครามนะซึ่งเราก็ควรจะมีนะครับ safe haven นะครับหลุมหลบภัยอย่างเช่นทองคำเนี่ยเก็บไว้นะครับ 10-20% ของสินทรัพย์ท่านของพอร์ตการลงทุนของท่านนะเพื่อปกป้องความเสี่ยงนะครับจากด้านเศรษฐกิจการเงินการเมืองสังคมและภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับใครชอบฝากไลค์ฝากแชร์นะครับสนใจก็สามารถสมัครติดตามในช่อง YouTube Channel ArjarnSek 5.0 5.1 นะครับต้องขอขอบคุณในทุกไลค์ทุกแชร์ทุกกดติดตามและสนับสนุนอาจารย์เสกเสมอมานะครับก็ขอให้ฟังพิจารณาก่อนค่อยเชื่อจุดร้อนแรงหนึ่งในหลายจุดของโลกคือทะเลจีนใต้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ